สวัสดีครับพี่เอ๋
สวัสดีครับ
อ่าที่นี่ที่เขาเรียกบ้านอะไร
บ้านมะม่วงเจ็ดต้น
มะม่วงเจ็ดต้นอำเภอ
อำเภอโคกสำโรง
จังหวัด
ลพบุรี
ที่ใช้โสมแดงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
ดียังไงฮะ
ดีคือว่ามันดก และสภาพดินดี
มันดก สภาพดินดี
จากดินเคยเสียดินเคยแข็ง ตอนนี้ดินกลับป่น ไม่เชื่อลองดูได้ ให้ดูได้
อืมแล้วเมื่อก่อนดินมันเป็นอะไรพี่
ดินมันแข็ง หน้าดินมันเสีย
ดินมันแข็ง มันเสียหมด
พอใช้โสมแล้วหน้าดินมันแตก
อันนี้ หน้าดินมันแตก
และไม่มีระแหงเลยดิน
อืม
แล้วหัวมันจะสมบูรณ์เลยได้น้ำหนัก ได้ประมาณ
อืม
ห้าตันครึ่ง
ห้าตันครึ่ง
ตอนเนี้ย
ตอนนี้นะ
มันมันเสียด้วย
มันเป็นเพราะอะไรถึงเสีย
เพราะแล้งปีที่แล้ว
แล้ง อืมแล้วกระทบเพี้ยไหม
ไม่ไม่มีเพี้ยเลย
ไม่มีเพี้ยเลยใช่ไหม
ใช้ตัวนี้จะไม่มีเพี้ยไม่มีอะไร ลองดูที่ต้นได้
ที่เพี้ยเพี้ยไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เออแล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าอะไรนะเอามาซ่อม
เอามาซ่อม คือจะให้ดูได้เลย
มัน
มันซ่อม
อะ
มันซ่อมเดือน
โอ้โห
ออกสิงหากรกฎาออกสิงหา
ออก อืมห่างกันประมาณกี่เดือน
ไม่กี่เดือนเนี่ย ดูเนี่ย
ไม่กี่เดือนใช่ไหม
ไม่ถึงมันไม่ถึงเจ็ดเดือนดี
ไม่ถึงเจ็ดเดือนพี่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่อะไรเขาไหมไม่ได้ใส่เลย
หัว ไม่ได้ใส่ ใช้โสมสองลิตรต่อสิบไร่
ต่อสิบไร่อะไรรบกวนเลยฉีดแต่โสมอย่างเดียว
ฉีดไปกี่ครั้งไม่มี ไม่มี
ไม่มีแล้วโดยปกติเนี่ยที่ไม่ใช้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไหม
มันไม่เป็นได้แค่ไร่ละสองตันกว่าๆ
ได้แค่ไร่ละสองตันกว่า
บางทีก็ไม่ถึง
ไม่ถึง
แย่มากๆเลย
อืม แย่มากๆเลยนะฮะ
เนี่ย ร่วนหรือไม่ร่วนอ่ะ มืองัดขึ้นอ่ะ ดูเห่า
โอ้โหดึงขึ้นได้เลย
ตุยอ่ะ <laughs> ดูแล้วกัน
อืม
มันตุยจริงๆ
แล้วขึ้นหมดทุกหัวเลย
สิบกว่าโลขึ้นหมด
โอ้โหสุดยอด
ดูดิ ไม่ต้องตาม มันไม่มีคือพันนี้ต้องตามเนี่ย
อืมอันนี้พันธุ์อะไรฮะเนี่ย
ไหนอันนี้ระยองเจ็ด
ระยองเจ็ด
และแป้งคุณภาพ ให้ดูได้เลย เนื้อเหลืองอ่ะมีที่ไหนอ่ะขาวจั๊ว
อืม
ตัวนี้พอพี่ปากหลังเขา
รวย รวยเลยเนาะปีนี้
แต่ว่านั้นเนี่ย
รู้ช่างก็ไม่เลย
เอาจริงๆสิบไร่
กี่ไร่ครับพี่ตรงนี้กี่ไร่ สิบไร่ขุดไปได้กี่ไร่แล้วนะ
ได้ประมาณถ้าขนไปอะประมาณสองไร่กว่าๆถ้าขนไปเนี่ยน่าจะได้นะสามไร่กว่า
สองไร่กว่า ได้ อืม คือเพิ่งขนไปได้สองไร่กว่า
เพราะ แค่นู้นไง ได้ห้าไร่อีกตั้งหลายหน้าของหน้า
อ๋อ อืมนะครับก็คือเพิ่งขนไปได้สองไร่แต่ได้ไปกี่ตันแล้วนะ
ได้ไปสิบตันแล้ว
สิบกว่าตันแล้ว